สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย Ball7M ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคมปี 2567 ครับวันนี้จะมีอยู่ 4 คู่ 2 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นยูโร 224 ครับผมฝรั่งเศสพบกับเบลเยียมครับในเวลา5ทุ่มตรงครับคู่มาเป็นยูโร 2024 เช่นเดียวกันเลยครับโปรตุเกสพบกับสโลวีเนียครับในเวลาตี 2ตรงครับคู่มาเป็นโคปาอเมริกา 224 ครับผมสหรัฐอเมริกาพบกับอุรุกวัยครับในเวลา8โมงเช้าครับคู่ถัดมาครับโคปาอเมริกา 224 เช่นเดียวกันเลยครับโบลิเวียพบกับปานามาครับในเวลา8โมงเช้าครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7M ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับ Ball7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูโร 204 ครับระหว่างฝรั่งเศสพบกับเบลเยียมครับศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครับหรือยูโร 204 กำลังเข้าสู่ในช่วงที่เข้มข้นมากขึ้นครับเมื่อการแข่งขันเดินทางมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับและหนึ่งในคู่ที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งคือการพบกันระหว่างตาไก่ฝรั่งเศสและปีศาจแดงแห่งยุโรปเบลเยียมครับซึ่งถือเป็นการโคจรมาพบกันของ 2 ทีมยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลเลยครับผลงานการเจอกันล่าสุดนะครับเกมล่าสุดในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกครับผมเบลเยียมเปิดบ้านแพ้ฝรั่งเศสไป2-3ครับโดยนำก่อน 2 ประตูแต่โดนฝรั่งเศสแซงในการเจอกันมาฝรั่งเศสชนะ 2 เกมติดต่อกันฝรั่งเศสชนะ 3 เกมเสมอ 2 เกมแพ้ 1 เกมครับสภาพทีมทางฝั่งฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสภายใต้การทีมของดิดิเย่เดซองครับมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับที่สำคัญคือคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับกองหน้าตัวเก่งฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามแล้วครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีเอ็นโกโรกองเต้ครับคอยตัดเกมโอเรเรียงเชียมานี่ครับผมแล้วก็อาเรียงราบิโอตครับผมคอยเชื่อมเกมแนวรุก 3 ประสานอย่างอูมัสเดมเบเร่คิริยันเอ็มบัปเป้แล้วก็อองตวนเกียสมัตครับสำหรับทีมทางฝั่งเบลเยียมครับทางด้านเบลเยียมเนี่ยโดยมีโดมินิโกเตเดสโกครับผมกุนซือของทีมต้องเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บโดยจะไม่มีชื่อของโทมัสมูนิเย่ครับแล้วก็อักเซลวิสเซลครับผมลงสนามแต่ข่าวดีจะได้ตัวของโดดี้ลูเกบากิโอครับพ้นโทษแบนกลับมาลงสนามได้อีกครั้งครับว่าเบลเยียมจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีเชเรมี่โดกูเควินเดบอยแล้วก็ยานนิการาสโกครับผมเป็นตัวสร้างสรรค์เกมแล้วก็โรเมลู ลูกากูเป็นหน้าเป้าต่อไปครับฟอร์มล่าสุดนะครับฝรั่งเศสรองแชมป์กลุ่มดีเกมล่าสุดเสมอโปแลนด์มา1-1ครับในรายการนี้เสมอ 2 เกมเดียวกันชนะ 1 เกมซึ่งเกมสุดท้ายถือว่าแย่มากครับเจอกับโปแลนด์ที่ตกรอบไปแล้วแต่ก็ชนะไม่ได้เกมล่าสุดชนะ 3 เกมเสมอ 3 เกมแพ้0เกมยังไม่แพ้ใครเลยครับเบลเยียมครับรองแชมป์กลุ่ม E ครับเกมล่าสุดเสมอยูเครนมา0-0ครับในรายการนี้ชนะเสมอและแพ้อย่างละ1เกมครับฟอร์มการเล่นถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานอยู่ครับโดยเฉพาะเกมรุกที่ไม่ดุดันไม่มีอะไรดุดันเลยครับแนวโน้มเกมในวันนี้ครับฝรั่งเศสรอบแบ่งกลุ่มไม่ว่าจะแพ้หรือชนะแม้จะไม่แพ้ใครแต่ฟอร์มการเล่นเนี่ยโดยรวมแล้วยังไม่น่าประทับใจครับโดยเฉพาะเกมรุกที่ยังไม่เฉียบคมเท่าที่ควรครับในขณะที่เบลเยียมแม้จะผ่านเข้ารอบมาได้แต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมยังต่ำกว่ามาตรฐานครับโดยเฉพาะเกมรุกที่ดูไม่ดุดันเท่าที่ควรครับด้วยสถานการณ์ดังกล่าวครับฝรั่งเศสพยายามเน้นเกมรุกเพื่อทำประตูให้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆครับขณะที่เบลเยียมเนี่ยนั้นจะเตรียมเกมรับเหนียวแน่นและรอจังหวะสวนกลับครับเกมนี้จึงน่าจะเป็นเกมที่ 2 ทีมผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างสนุกสูสีครับแต่ด้วยศักยภาพของทีมผู้เล่นและความมุ่งมั่นมั่นใจเนี่ยเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาเชื่อว่าฝรั่งเศสสามารถชนะเบลเยียมได้ไปได้อย่างหวุดหวิดครับสกอร์ที่คาดครับฝรั่งเศสชนะ1-0ครับฟันธงครับฝรั่งเศสเข้ารอบต่อไปครับสำหรับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูโร 2-4 ครับระหว่างโปรตุเกสพบกับสโลวีเนียครับผลงานการเจอกันนะครับเคยเจอกันแค่1เกมในรายการศึกกระชับมิตรปีนี้ครับสโลวาเกียเปิดบ้านชนะโปรตุเกสไป 2-0 ครับถ้าที่นำฝั่งโปรตุเกสครับทีมชาติโปรตุเกสของโรเบโตมาร์ติเนสครับเกมนี้ได้ข่าวดีมาได้รับราฟาเอล เลอาครับแนวรุกทีมชาติที่เพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับในเกมนี้ส่วนผู้เล่นอื่นๆเนี่ยฟิตพร้อมลงสนามกันหมดเลยครับคาดว่าจะจัดทีมชุดใหญ่เต็มอัตราศึกเลยครับซึ่งหลังจากพ่ายแพ้กับจอร์เจียพวกเขาก็ได้ rotation ผู้เล่นหลายคนครับคาดว่าจะมาระบบ 4-3-3 โดยนำทีมโดยคริสเตียโนโรนัลโดครับซูเปอร์สตาร์แนวรุกอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดส เบร์นาโด ซิลวาและก็ราฟาเอล เลอาครับถ้าที่ในฝั่งสโลวีเนียครับผมทีมชาติสโลวีเนียมาทิชเคชนายใหญ่ชาวสวิตครับผมเกมนี้ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับจะจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันเลยครับตัวความหวังในการผลิตสกอร์ของทีมคือเบนจามินเชสโกครับผมยังทำลายตาข่ายไม่ได้เลยครับในทัวร์นาเมนต์นี้เขาว่าจะมาระบบ 4-4-2 ครับโดยมีหน้าคู่อย่างเบนจามินเชสโกและอันดรัสสโปราครับผมฟอร์มล่าสุดนะครับโปรตุเกสแชมป์กลุ่ม F เกมล่าสุดแพ้กับจอร์เจียอย่างเหลือเชื่อ0-2ครับในรายการนี้แพ้1เกมชนะ2เกมแม้ล่าสุดจะแพ้และช่วยให้จอร์เจียเข้ารอบแต่ก็เป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่ครับ6เกมล่าสุดชนะ4เกมเสมอ0เกมแพ้2เกมฟอร์มถือว่าเล่นได้ดีครับและมีเกมรุกที่ดุดันสโลวีเนียครับอันดับที่3ของกลุ่ม C เกมล่าสุดเสมออังกฤษมา0-0ครับฟอร์มล่าสุดในรายการนี้เสมอ3เกมเดียวกันฟอร์มล่าสุดเสมอ4เกมติดต่อกันยังไม่แพ้ใครมา6เกมล่าสุดครับฟอร์มล่าสุดก็ถือว่าพอใช้ได้ครับแต่เกมรุกยังดูฝืดๆอยู่ในน้องเกมในวันนี้ครับโปรตุเกสเดินหน้าเต็มกำลังอย่างแน่นอนครับโดยเกมรุกเนี่ยประสานงานกันได้ดีครับสโลวีเนียมารับเต็มสูบเช่นกันครับหวังแค่เกมสวนกลับและยิงจุดโทษแต่คาดว่าโปรตุเกสจะอัดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ที่ครับโปรตุเกสชนะ2-0ครับฟันธงโปรตุเกสเข้ารอบต่อไปครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลโคปาอเมริกา 2004 ครับระหว่างสหรัฐอเมริกาพบกับอุรุกวัยครับเจอกันมา2เกมล่าสุดนะครับเสมอกันทั้ง2เกมเลยครับสหรัฐที่ในฝั่งอเมริกาครับกุนซืออย่างเกรกเบอร์ฮอตเตอร์ครับผมความพร้อมของทีมก่อนลงสนามครับจะมาใช้งานทิโมธีเวอาร์ครับตัวรุกสังกัดยูเวนตุสที่ติดโทษแบนรับแดงตรงจากเกมล่าสุดเลยครับคาดว่าจะมาบวก4-3-3 โดยมีแบรนดอนอารอสันครับผมแล้วก็โฟรารินบาโรกันครับสุดท้ายก็คริสเตียนฟูริชิตครับเป็น3ประสานในแดนหน้าคอยรับสกอร์เกมในวันนี้ครับถ้าที่นำฝั่งอุรุกวัยครับกุนซืออย่างมาเชโรเบียซ่าครับความพร้อมของทีมก่อนนำศึกไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับคาดว่าจะมาบวก4-2-3-1 ครับโดยมีรุยโชเรชครับผมออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายฟอร์มล่าสุดนะครับสหรัฐอเมริกาอันดับที่2 2เกมล่าสุดแพ้ปานามามา1-2ครับโดนยิงนำไปก่อนเหลือ10คนครับไม่สามารถรักษาสกอร์ไว้ได้ครับฟอร์มล่าสุดในรายการนี้แพ้1เกมชนะ1เกม6เกมล่าสุดชนะ2เกมเสมอ2เกมแพ้2เกมครับอุรุกวัยครับจากฝูงของกลุ่มเกมล่าสุดถล่มโบลิเวียมา5-0ครับในรายการนี้ชนะรวด2เกมเลยครับฟอร์มร้อนแรงสุดๆครับชนะ3เกมติดต่อกันในทุกรายการแนวโน้มเกมในวันนี้ครับสหรัฐอเมริกาถ้าอยากเข้ารอบต้องชนะไว้ก่อนครับถ้าเสมอต่อให้ปานามาแพ้เกมนี้ก็น่าจะตั้งรับและรอสวนกลับครับส่วนอุรุกวัยครับยังไม่การันตีเข้ารอบ 100% ครับแต่ถ้าแพ้ก็อาจจะตกรอบก็ได้ครับเกมนี้จัดชุดใหญ่จัดเต็มหวังทำสถิติชนะรวดครับเชื่อว่าอุรุกวัยเนี่ยต้องทำประตูโดยเร็วที่สุดเพราะพักตัวหลักไว้ครับอุรุกวัยเบียดชนะได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ที่ครับอุรุกวัยชนะ2-1ครับฟันธงครับรองอุรุกวัยดีกว่าไม่แพ้แน่ครับสำหรับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลโคปาอเมริกาครับระหว่างโบลิเวียพบกับปานามาครับผลงานการเจอกันล่าสุดนะครับเกมล่าสุดโบลิเวียเปิดบ้านแพ้ไป1-2ครับในการเจอกันมาโบลิเวียเนี่ยแพ้4เกมติดต่อกันชนะได้แค่เกมเดียวจาก5เกมล่าสุดครับสถานที่ในฝั่งโบลิเวียครับตกรอบไปแล้วครับทำให้เกมนี้ rotation เอาตัวสำรองประสบการณ์เต็มครับผมคาดว่าจะมาระบบ3-4-3ครับโดยมี3ประสานเกมรุกอย่างมิเกลเตเซลอสกับโรดิโกรามาโยครับสุดท้ายก็รามิโรวากาครับผมสถานที่ทางฝั่งปานามาครับขาดผู้เล่นตัวสำคัญอย่างอัลเบโด การัสเซียครับผมตัวทำเกมที่โดนแบนหลังจากทำฟาวล์รุนแรงในเกมกับสหรัฐอเมริกาครับคาดว่าจะมาระบบ3-4-3ครับ3ประสานกองหน้าจะใช้เซซ่ายานิสโคเช่ฟาฮาโดแล้วสุดท้ายก็อิสมาเอลดิอาชครับผมฟอร์มล่าสุดนะครับโบลิเวียอันดับที่ 4 มี0คะแนนครับเกมล่าสุดโดนอุรุกวัยถล่มเละ0-5ครับในรายการนี้แพ้ทุกเกมครับแพ้5เกมติดต่อกันในทุกรายการฟอร์มนี้ห่วยสุดๆเลยครับปานามาครับอันดับที่ 3 เกมล่าสุดชนะสหรัฐอเมริกามา2-1ครับฟอร์มล่าสุดชนะ1เกมแพ้1เกมยังมีลุ้นเข้ารอบและต้องชนะเท่านั้นครับชนะ4เกมจาก6เกมฟอร์มถือว่ายังทำได้ดีอยู่ครับในน้องเกมวันนี้ครับโบลิเวียหมดใจไปแล้วครับส่งตัวสำรองเกือบทั้งทีมลงไม่ทำอะไรรองนอกจากการรองทีมครับปานามาต้องชนะเท่านั้นครับเกมนี้ใส่เกมรุกเต็มสูบอย่างแน่นอนครับที่ผ่านมาเจอกันก็ชนะมาตลอดครับคาดว่าเกมนี้ปานามาชนะได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดการปานามาชนะ1-0ครับฟันธงปานามาชนะลุ้นเข้ารอบต่อไปครับโอเคครับการวิเคราะห์บอลอเมริกาก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมด้วยครับการวิเคราะห์บอลอเมริกาก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม